สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาทำปลากระป๋องผัดไข่กันนะครับและขอบอกเลยเมนูนี้แซ่บหลายเด้อแถมเป็นเมนูประหยัดตังค์ในกระเป๋า ขั้นตอนแรกนะครับเรามาเตรียมเครื่องผัดปลากระป๋องกันเลยครับหัวหอมแดงนะครับซอยตามต้องการได้เลยนะครับ พริกจินดาแดงเขียวซอยตามต้องการได้เลยนะครับ มะนาวหนึ่งลูกหากเพื่อนๆชอบทานเปรี้ยวสามารถเติมมะนาวได้เลยนะครับ เราไปเตรียมปลากระป๋องกันเลยครับแอดจะใช้เป็นปลากระป๋องสองกระป๋องนะครับเทใส่ถ้วยกันเลยครับ เราเตรียมเครื่องสำหรับผัดปลากระป๋องเสร็จแล้วเราไปตั้งกระทะเทน้ำมันเตรียมผัดกันต่อเลยครับ ขั้นตอนแรกเรามาเจียวกระเทียมให้หอมๆกันเลยครับ เมื่อกระเทียมของเราเหลืองหอมดีแล้วใส่ปลากระป๋องลงผัดกันเลยครับให้เราใช้ไฟกลางในการผัดนะครับ ผัดปลากระป๋องและกระเทียมให้เข้ากันเลยครับ เมื่อเราผัดปลากระป๋องและกระเทียมเข้ากันดีแล้วให้เราใช้ตะหลิวนะครับแบ่งแยกชิ้นปลาออกเป็นชิ้นเล็กๆนะครับหากเพื่อนๆชอบทานเป็นชิ้นใหญ่ๆก็ไม่ต้องแบ่งก็ได้นะครับ เมื่อเราผัดเสร็จแล้วเราไปใส่ไข่ไก่กันเลยครับแอดจะใช้เป็นไข่ไก่ สามถึงสี่ ฟองนะครับตอกไข่ไก่ใส่ที่ปลากระป๋องเลยครับและทิ้งไข่ไก่ไว้จนสุกนะครับระหว่างรอไข่ไก่สุกเราไปปรุงรสชาติกันก่อนเลยครับ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ เมื่อเราปรุงรสชาติเสร็จแล้วให้เราค่อยๆคนนะครับให้ใช้ตะหลิวดันเบาๆนะครับคนไปเรื่อยๆความสุกตามต้องการได้เลยนะครับ เมื่อผัดสุกตามต้องการแล้วให้เราใส่หอมแดงซอยนะครับพริกซอยที่เราเตรียมไว้และบีบมะนาวตามหนึ่งลูกนะครับหรือหากเพื่อนๆชอบทานเปรี้ยวสามารถเพิ่มเติมความเปรี้ยวได้เลยนะครับ ผัดส่วนผสมให้สุกตามต้องการเลยนะครับ เมื่อสุกตามต้องการแล้วโรยหน้าด้วยหอมผักชีซอยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับเสร็จแล้วครับปลากระป๋องผัดไข่ของเราดูหน้าตาน่าทานมากๆมีกลิ่นหอมสุดๆแอดขอบอกเลยเมนูนี้แซ่บหลายเด้ออร่อยจนข้าวหมดหม้อ เสร็จแล้วครับปลากระป๋องผัดไข่ของเราพร้อมเสิร์ฟใส่จานให้เพื่อนๆได้ทานกันแล้วครับ โรยหน้าด้วยหอมผักชีซอยเล็กน้อย มามามาปลากระป๋องผัดไข่ด้วยกันครับเพื่อนๆ ทานกับข้าวสวยร้อนๆสุดฟินมามาหม่ำข้าวกันครับเพื่อนๆ